นมาคุย ตื่นมาคุย
เดือนหน้าจะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้บริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัดเนี่ยผู้ผลิตแบรนด์ซุปไก่สกัดจับมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยนะครับโดยมอบแบรนด์ซุปไก่สกัดกว่า 20,000 ขวดครับ เพื่อช่วยเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬาได้เตรียมความพร้อมในการก้าวสู่ศึกการแข่งขันกีฬาระดับโลกนำทัพโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ brand ambassador ของแบรนด์ซุปไก่สกัดที่จะมาร่วมส่งต่อกำลังใจผ่านขวดแบรนด์ กว่า 20,000 ขวดครับให้นักกีฬาไทยทุกคนได้ดื่มตั้งแต่ช่วงเวลาซ้อมเก็บตัวจนถึงตลอดการแข่งขันเพื่อให้นักกีฬาไทยได้ทุ่มเทมีความพร้อมอยู่เสมอและเพื่อคว้าชัยชนะกลับมาให้กับประเทศไทยครับ
ค่ะงานนี้นะคะได้รับเกียรติจากดร.ราเชลได้ผลธัญญารองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายส่งเสริมกีฬานะคะพร้อมด้วยตัวแทนจากสมาคมกีฬาและนักกีฬาทีมชาติไทยมาร่วมรับมอบแบรนด์ซุปไก่สกัดให้กับทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้ด้วยเนื่องจากแบรนด์ซุปไก่สกัดได้ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของชีวิตมาโดยตลอดนะคะซึ่งอาหารและการออกกำลังกายมีบทบาทสำคัญในการสร้างสุขภาพให้พร้อมโดยเฉพาะในกลุ่มนักกีฬานะคะการที่จะส่งเสริมสุขภาพและสร้างสมรรถภาพให้สูงขึ้นนะคะการบริโภคอาหารที่เหมาะสมทั้งช่วงเวลาของการฝึกซ้อมก่อนและหลังการแข่งขันกีฬาจึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่สำคัญในการแข่งขันมากเลยทีเดียว
ตื่นมาคุย